มันไม่เท่ากันนะคะ Look at yourself, how beautiful you are.
Mommy May TV ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
There you go.
วันนี้นะคะแม่เมย์ก็จะมาตัดผมให้ Daddy กันดาฟนะคะ เป็นช่างเองเลยนะคะ Ready? <laughs> ปกติแม่เมย์เนี่ยจะเป็นคนตัดผมให้ Daddy กันดาฟตลอดเลยนะคะ เพราะว่าไปที่ร้านแล้วก็นั่งไม่ค่อยโอเค ก็เลยคิดว่าแม่เมย์ตัดเองนะคะ แต่ว่าจะตัดออกมาทรงไหนก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นทรงไหน We are going to make haircut and I don't know if it's gonna be beautiful or not because I don't know what's supposed to do with his hair.
Take it on, take it off.
Skinhead. <laughs> Okay, let's start. โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ Today I'm gonna try to make beautiful. Look like professional. โอ๊ย <laughs> Okay, go up there. Longer. เอ้ย <laughs> แบตมันหมดแล้วนะคะ โอ๊ย ยังใช้ได้อยู่ เอ้ย โอ้ย แบตหมด No battery now. My God. <laughs> เมื่อกี้แบตหมดนะคะ เดี๋ยวต้องชาร์จแบต แต่ว่าคือตอนนี้ก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่า เราเสียบปลั๊กมันก็ใช้ได้นะคะ นี่ยังใช้ได้อยู่นะคะ โอเค ทรงทหารเลย เอาไม่ทำงานแล้วทีนี้ เครื่องงอแงแล้วนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่ก่อน เอาหลับรอนะคะ Daddy กันดา Are you sleeping?
อันนี้เราต้องเปลี่ยนอันใหม่แล้วนะคะ อันนี้สำหรับโกนหนวดนะคะ I change to be that one for shaving. แต่ก็ตัดผมได้นะคะอันนี้ โอ้สงสัยจะได้กิน skinhead. <laughs> Maybe I have to make skinhead for you.
Mm.
Oh, sorry. I think I make your hair square. You want square hair? Wanna try? It look cool. Don't you wanna try? Oh my god.
Mm.
ทำไมมันตัดยากแบบนี้เนี่ย มันไม่เท่ากันนะคะ มันไม่เท่ากันนะคะ My god.
Mm.
เอากะลามาครอบเนาะ แล้วก็ตัดเนาะ สงสัยจะไม่ได้ทรงแล้วนะคะ skinhead ไปเลยนะคะ This is very bad. อันนี้นะคะ ถ้าเอามาตัดผมมันไม่ดีเลยนะคะ มันเหมาะสำหรับโกนหนวดนะคะ โอเค <laughs> แกล้ง daddy กันดาวนะส่ายหัวเลยส่ายหัว Look at yourself, how beautiful you are. <laughs>
Am I done?
Not yet, not yet. My God อันนี้ก็แบตหมดอีก โอ้ยตายละ วันนี้อุปสรรคในการตัดผมเยอะมากเลยนะคะ ดัน เอาไว้ โอเค เอาเป็นว่าให้มันแบบแบตชาร์จแบตก่อนแล้วก็ค่อยมาเล็มๆให้ Daddy กันดาอีกรอบนึงนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้คือแบบ โอเคได้แค่นี้ Daddy กันดา look Hey, you looking now. No more battery now. God.
Am I done?
Yeah. โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็มาให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะว่าแม่เมย์ตัด skinhead ให้ Daddy กันดาวนะคะ skinhead แต่แดน <laughs> You got a skinhead now. โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำให้ Daddy กันดาวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทดลอง wheelchair ใหม่กันเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Daddy กันดาวสวัสดีครับ
I am too tired.
Daddy กันดาวเหนื่อยแล้วนะคะ